สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA กันอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้จะพี่น้องจ๋าปูน่าจะพาเพื่อนๆมาเว้าถึงเรื่องนะคะ หัวอกเมียฝรั่งนะคะ คือปูน่ารู้จักน้องคนหนึ่งนะคะเขาก็มาเล่าเรื่องราวให้ฟังเกี่ยวกับชีวิตนะคะ หัวอกเมียฝรั่งในต่างแดนนะพี่น้องเนาะปูน่าก็เลยอยากจะ เอาเรื่องราวนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่า เมียฝรั่งเนี่ยอยู่เมืองนอกเนี่ย มัน ไม่ได้ มาอยู่สุขสบาย มันไม่ได้มาแบบว่าอยู่แล้วประสบผลสำเร็จกันทุกคนนะคะปูนาก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้นะคะ ที่น้องเขามาเล่าให้ฟังมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันค่ะว่าชีวิตเมียฝรั่งแต่ละคนเนี่ยมันใช้ชีวิตกันยังไง แล้วก็ความแตกต่างของครอบครัวของแต่ละคนมันเป็นยังไง พ่อแม่ เป็นอย่างไรการใช้ชีวิตในเมืองไทยหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงมื้อนี้ปูนาก็เลยจะเอาเรื่องเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ มาติดตามเรื่องกันว่าต้องฟังให้จบนะ ถ้าฟังไม่จบนี่จะไม่รู้เรื่องนะคะ ต้องฟังให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันพร้อมๆกัน มาเข้าเรื่องกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อัน น้องคนนี้นะคะ เพิ่นอยู่หมู่บ้านเล็กๆนะคะ แถวภาคอีสานนะคะ แต่ปูน่าจะบ่บอกนะว่าเป็นจังหวัดใดเป็นหมู่บ้านใดนะคะน้องเพิ่นบอกว่าอย่าให้บอกก็เลย จะ ทำตามเพิ่นเนาะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยู่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในแถวภาคอีสานนะคะ ประมาณบ้านหมู่บ้านนี่ก็จะประมาณ100หลังคาเรือนนี่แหละ อันหมู่บ้าน100หลังคาเรือนนี่ก็จะมี11บ้าน11หลังที่ได้ลูกเขยเป็นฝรั่งว่าสันน้องเพิ่นบอกให้ฟังว่า สาเหตุที่ได้ลูกเขยฝรั่งก็คือ อันไผมีลูกสาวในหมู่บ้านนี่ไผมีลูกสาวก็จะพากันไปทำงานอันบาร์ฝรั่งอาจจะไปแถวกรุงเทพหรือแถวภูเก็ตหรือแถวพัทยาอะไรก็ตามที่แบบเขามีบาร์ฝรั่งนะเขาก็จะไปทำงานเขาก็จะได้สามีฝรั่งกลับมา แล้วก็มาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆมือซื้อรถให้พ่อให้แม่ซื้อนาซื้อธงซื้อทองให้พ่อแม่แบบว่าแบบแข่งขันกันมาเถอะแล้วที่นี่ น้องคนนี้นี่เพิ่นเคยแต่งงานมาแล้ว แต่งงานมาแล้วแล้วก็เลยมีลูกสองคนลูกสองคนแล้วก็แบบว่า สามีก็ อยู่เข้ากันบ่ได้อยู่นำกันบ่ได้นะก็เลยตัดสินใจเลิกน้องก็เลยบอกว่าเลยตัดสินใจเลิกก็ ก็เลยน้องเขาก็เลยไปทำงานอยู่กรุงเทพทำงานกรุงเทพแล้วก็ไปทำงาน แบบก็บ่ได้ไปทำงานผับงานบาร์ไปทำงานแบบเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นไปทำงานอยู่กรุงเทพแบบว่าขายของตามห้างรายได้มันก็เดือนหนึ่งมันก็บ่ค่อยเยอะแล้วก็เวลาได้รับเงินเดือนมาก็จะส่งให้แม่ เพราะว่าแม่ต้องดูแลลูกสองคนนะ น้องว่าจั่งซี้ อันบาดนี้ก็ทำงานอยู่โดนเติบเนาะก็นะน้องเพิ่นก็เป็นคนขยันทำมาหากินเนาะเฮ็ดจั่งใดทำงานห้างมันก็เงินเดือนบ่หลายแม่นบ่คะได้เงินก็จ่ายค่าบ้านแหน่ค่าแต่งโตแหน่ค่าให้พ่อให้แม่ก็ต้องน้องก็บอกว่าส่งให้พ่อกับแม่กับอันทุกเดือนทุกเดือนเพราะว่าลูกก็อยู่กับพ่อแม่นะบัดนี้ก็เจ้าของก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าแฟนนั่นแฟนที่ได้ร่วมกันเขาก็บ่เคยรับผิดชอบว่าซั่นน้องเพิ่นนั่นว่า และที่นี่พ่อแม่ก็เลยแบบ เห็นลูกสาวข้างบ้านเนี่ยไปได้สามีฝรั่งแล้วก็เขามาซื้อบ้านมาสร้างบ้านหลังใหญ่ๆแข่งกันเนาะลูก11หลังว่าซั่นในหมู่บ้านนั่น100หลังคาเรือนแต่ว่ามีลูกเขยฝรั่งอยู่11หลังว่าซั่นแต่ว่าบ่ได้อยู่เมืองนอกกันเด้อค่ะอยู่เมืองไทยคือแบบว่า ฝรั่งก็อยู่เมืองนอกแต่ว่าลูกสาวก็อยู่เมืองไทยฝรั่งก็ส่งเงินมา support คือขอ เห็นบอกว่าอัน บางคนนั่น อัน พ่อนั่นได้ยินข่าวว่าลูกสาวมีแฟนฝรั่งเนี่ยไปยืมเงินธ.ก.ส.มาซื้อรถปิกอัพแล้วว่าซั่นไปอันซื้อของประดับปงประดับบ้านมาเตรียมไว้ท่าว่าซั่นลูกสาวบ่ทันได้แบบว่าเพิ่งจะมีแฟนฝรั่งแต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันจังซี่ก็พ่อแม่ก็ไปเตรียม ยืมเงินธ.ก.ส. ธ.ก.ส. ไปซื้อรถปิกองปิกอัพไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อของเข้าบงเข้าบ้าน ลูกสาวกลับมากะสิเฮ็ดจั่งใดพ่อแม่เด้อก็ต้องยอมตัวเองไปทำงานงอกงอกอยู่บาร์ฝรั่งอย่างเคยเพื่อจะมาเอาเงินให้พ่อแม่มาใช้หนี้ให้พ่อแม่น้องเพิ่นบอกว่าสิเป็นจั่งซี้ในหมู่บ้านของน้องน่ะเนาะแล้วก็ อันสมมุติว่าบ้านนี้ ได้ลูกสาวได้ลูกเขยฝรั่งบ่รวยก็สิบอกลูกว่าเลิกเลิกเลิกอย่าไปเอามันมันจนไปหาเอาผู้ใหม่ลูกสาวก็สิไปหาผู้ใหม่ก็สิอยู่เป็นอยู่สิพ่อแม่ก็แบบว่าคือลูกสาวนี่พยายามแบบว่า แข่งกันนะบ้าน11หลังที่ได้ลูกเขยฝรั่งนี่สิแข่งกันว่าบ้านหลังใดสิหลังใหญ่พ่อแม่คนใดสิใส่ทองเยอะๆคือสิแบบว่าแข่งขันแข่งแบบว่าอวดร่ำอวดรวยกันน้องเพิ่นก็เว้าฟังสิบัดนี้ มันก็เลยมากระทบกับตัวน้องคือพ่อแม่ของน้องไปเห็นลูกสาวบ้าน11หลังน่ะเพิ่นเป็นหยังคืออันได้ลูกเขยฝรั่งแล้วก็แบบมาสร้างบงสร้างบ้านซื้อรถปิกอัพให้ขับมา อันซื้อทองให้ใส่อวดกันบัดนี้พ่อน้องเพิ่นกับพ่อกับแม่น้องก็เลยว่าเป็นหยังคือบ่ไปหาทำงานขับงานบาเพื่อจะได้ไปเจอฝรั่งเพื่ออันสิได้พ่อกับแม่สิได้มีทองมีเทิงมีรถขับคือผู้อื่น น้องก็เลยมาคิดคิดไปคิดมาน้องก็เลยเออ ในเมื่อพ่อกับแม่เพิ่นว่าจั่งซั้นน้องเพิ่นก็เลยตัดสินใจไปทำงาน ฝรั่งบาร์ฝรั่ง ก็เลยไปเจอไปทำโชคดีที่ไปทำงานบาร์ฝรั่งได้ ก็เลยไปเจอกับแฟนว่าซั่นไปเจอกับแฟนจะบ่บอกนะว่าฝรั่งประเทศใดจ้ะแต่เพิ่นก็เลยไปเจอแฟนฝรั่ง ไปเจอแฟนฝรั่งคนนี้เพิ่นก็ บ่ได้ร่ำได้รวยเนาะเพิ่นก็แบบว่ามาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวมาหยังจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้เพิ่นก็บอกน้องคนนี้ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นคนมีฐานะดี แต่ว่าเพิ่นคนทำงานทำการเพิ่นมีอาชีพที่มั่นคงเพิ่นก็บ่ทางบ้านเพิ่นก็บ่ได้ว่ามีฐานะ ร่ำรวยอีหยังคือหาเช้ากินค่ำว่าเถาะก็ฝรั่งเนาะธรรมดา ทำมาหากินคือฝรั่งทั่วๆไปบ่ได้ว่า ร่ำรวยอีหยังมากมายเพิ่นก็บอกน้องน้องก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยังน้องก็เลยบอกว่าซั่น ก็ลองคบกันไปคบกันไป แล้วผู้ชายก็เลยแบบว่ากลับไปเมืองนอกกลับไปเมืองนอกแล้วก็ ส่งเงินมาให้น้องเพิ่นใช้ส่งเงินมาให้น้องใช้ก็ส่งบ่หลายแม่นบ่นะพ่อแม่ก็เลยว่า เป็นหยังลูกเขยผู้อื่นบ้านอื่นเขาคือมีเงินหลายแท้ว่าซั่นพ่อกับแม่ว่าบัดเจ้าของไปได้สามีฝรั่งคือเงินแต่ละเดือนคือสิใช้ก็บ่พอเป็นหยังคือบ่ไปเอาผัวดีๆรวยๆคือผู้อื่นก็จั่งซี้ก็ไปเปรียบเทียบน้องเพิ่นก็เว้าให้ฟังนะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นบาดนี้ ลูกสาวฝรั่ง ที่11หลังน่ะก็แบบว่าบ่ได้ไปเมืองนอกค่ะ คือแบบว่า คือ อยู่เมืองไทยจ้ะอยู่เมืองไทยกันคือฝรั่งบางคนก็ย้ายมาอยู่เมืองไทยนำจั่งซี้นะบางคนก็ยังอยู่เมืองนอก คือแบบว่าฝรั่งก็ไปๆมาๆจั่งซี้เนาะจ้ะแบบว่าก็ คือพ่อแม่อยากได้หยังก็ บอกลูกสาวไปซื้อให้ลูกสาวก็ ขัดบ่ได้ก็ต้องไปขอเงินสามีฝรั่งสามีฝรั่งก็ส่งมาให้จั่งซี้ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะทีนี้พ่อแม่ของน้องเพิ่นก็สิเปรียบเทียบให้ฟังเปรียบเทียบว่ากับน้องคนนี้ว่าเป็นหยังเจ้าของคือไปได้สามีจนๆคือบ่คือคนอื่นน้องเพิ่นก็สิมีความกดดันเพิ่นบอกว่าโอ๊ยหนูกดดันหลายคือเพิ่นพ่อแม่เพิ่นเอามาเปรียบเทียบ บัดนี้ สาเหตุนี่ก็เลยเกิดขึ้นว่าสามีน้องคนนี้เพิ่นก็เลยอยากให้น้องนี่เดินทางไปอยู่ต่างประเทศกับสามีเนาะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดมาเฮ็ดลงเฮ็ดเรื่องเฮ็ดหยังเนี่ย เอาน้องไปอยู่ต่างประเทศนำ บัดนี้ น้องเพิ่นก็เลยแบบว่าเพิ่นก็เลยเว้ากับแฟนทั้งที่แฟนก็บ่ค่อยมีเงินนะพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกกับแฟนว่าฉันขอเงิน100,000ได้บ่เพื่อจะได้มาเป็นค่าสินสอด เพื่อบ่อยากให้คนทั้งบ้านเขานินทาบ่อยากให้พ่อกับแม่เพิ่นเสียใจ แฟนก็เลย มาจัดการแต่งงแต่งงานให้ก็เลยให้ค่าสินสอดไป100,000ก็เลยเอาเรื่องทำเรื่องเอาน้องคนนี้ไปอยู่เมืองนอกนำ บาดนี้ แต่ว่าไปอยู่เมืองนอกนี่น้องคนนี้เพิ่นบ่ทันได้เอาลูกไปนำนะจ๊ะลูกยังอยู่ที่เมืองไทยอยู่ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งมาอยู่ได้5ปีเพิ่งมาอยู่ได้5ปีเนาะกับลูกอะอันบ่ทันได้เอามานำว่าซั่นเพราะว่าฐานะทั้งครอบครัวทั้งแฟนเพิ่นก็ยังบ่ทันพร้อมเนาะก็เลยแบบว่าเพิ่นอาจจะมีเหตุผลของเพิ่นเนาะอันนี้ก็บ่รู้นำเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เอาลูกไปนำแต่ว่า พอมาอยู่เมืองนอกแล้ว น้องเพิ่นก็ บ่ค่อยอยากกลับบ้านค่ะพี่น้องจ๋าสาเหตุเพราะหยังเพราะว่า โดนพ่อแม่ ว่าให้แบบว่าเป็นหยังไปได้ผัวฝรั่งเป็นหยังคือบ่เอาผัวฝรั่งที่แบบรวยๆเป็นหยังต้องไปเอาผัวฝรั่งจนๆน้องก็สิถูกพ่อแม่กดดันว่า เป็นหยังคือไปเอาฝรั่งจนๆเป็นหยังคือบ่ไปเอาฝรั่งรวยๆเบิ่งบ้านผู้นี้แน่อันเขาได้ฝรั่งจนๆแล้วเขาก็ยังปาถิ่มไปเอาผู้ใหม่ มันบ่ดีกับป้าไปเอาเรื่อยๆไปเอาใหม่เบิ่งเขามาสร้างบ้านสร้างหยังอัน ซื้อไร่ซื้อนาเบิ่งพ่อแม่เขามีหน้ามีตามีอันจะกินเป็นหยังเจ้าของเป็นหยังคือบ่เลิกน้องก็เลยคิดว่าตอนแรกน้องก็เกือบเลิกเด้ค่ะพี่น้องจ๋าน้องเล่าให้ฟังว่าตอนแรกน้องกดดันหลายเนาะ เห็นพ่อแม่มากดดันบ่ได้น้องก็เลยบอกว่าเกือบเลิกว่าซั่นตอนที่น้องอยู่เมืองไทยนะตอนที่น้องยังบ่ทันได้มาอยู่ต่างประเทศ น้องก็คิดไปคิดมาเออหรือว่าสิเลิกแล้วไปหาผู้อันคนใหม่ที่แบบว่าฐานะดีกว่านี้จะได้แบบว่าให้พ่อแม่เพิ่นบ่ต้องมากดดันจังซี่น้องก็คิดคิดไปคิดมามันฝรั่งดีๆมันก็หายากน้องก็เลยตัดสินใจ นั่นแหละที่แฟนของน้องน่ะไปทำมาเรื่องมาก็เลยแบบคุยกันว่า ฉันต้องการจะเอาเธอมาอยู่ต่างประเทศ ฉันบ่ต้องการให้เธออยู่เมืองไทยว่าซั่นแฟนเลยว่านั่นแหละนั่นแหละสามีน้องเขาก็เลยไป น้องก็เลยตกลงกันว่าโอเค เธอมาขอฉันแต่งงานจะขอเงินสินสอด อัน100,000บาทเพื่อบ่ให้พ่อแม่ฉันแบบอายขายหน้าผู้ชายเขาก็ตกลงตัดสินใจไปขอแต่งงานอยู่เมืองไทยแล้วก็ เอาน้องคนนี้มาอยู่ต่างประเทศนำแล้วที่นี่หลังจากที่ น้องมาอยู่ต่างประเทศนี่แล้วจ้ะน้องก็เลยแบบว่าอ๋อ การที่มาอยู่เมืองนอกนี่มันบ่แม่นสบายอย่างที่คิดน้องก็เลยอันมารู้ความจริงว่า พี่น้องจ้าคลิปมันยาวไปจ้าเดี๋ยวมาต่อ EP 2นะคะ ตอนจบของหัวอกเมียฝรั่งนะคะ อย่าลืมนะคะพี่น้องถ้าผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามฝากกด ไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากแชร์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 กันเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเจอ EP 2 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีงามๆเลยค่ะ สวัสดีได้หลายเลยจ้า